เป็นไงบ้างงานแฟชั่นมันเหมาะกับเราสองคนมาก
ยังไงน้องเลโก้
ยังไงเลโก้
ก็เลยนำเสนอเลย
คือ วันนี้เลโก้มาเป็นตัวแทนในเรื่องของแฟชั่น คือเนื่องเนื่องจากเสื้อผ้าเนี่ยเราเป็นงานแบบ
เออ
Denim Fest แต่ว่าในวันนี้เลโก้เนี่ยจะมาเสนอในเรื่องของ การเป็น เทรนด์ใหม่เทรนด์หรี่ตาสัมภาษณ์
เออ ลีตา
ยังไงยังไงมันเกิดอะไร
หรี่ตาสัมภาษณ์
มันเกิดอะไรขึ้น
ขึ้น
ต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า
มันจ้าเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
พักตาอยู่ตอนนี้พักตาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตอนแบบออกงานจริงๆ
โอเค อ่ะแต่ว่าปกติเราแบบกับเดนิมมันเป็นแฟชั่นเดนิมมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็นเหมือน safe zone สำหรับใครหลาย ๆ คนละกันครับผมที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงดีก็เลยเลือกแบบเลือกหยิบสิ่งที่มันมี ซึ่งในทุกตู้เสื้อผ้าเนี่ยต้องมีแน่นอนในเรื่องของยีนส์ครับผมใช่ถูกต้องไหม
เก่งมาก
แต่ใครในนี้เคยไม่ใส่ยีนไหมฮะ
นี่
ไม่อะใครเคยไม่ใส่ยีนส์เอามือขึ้นนู่นไม่มีเลย
ไม่มี
ทุกคนเอามือลงกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ตอบไม่ทันเลย
เออ
ใช่ฮะ
อ่ะแต่อย่างอย่างชุดวันนี้ยังไงคะอ่ะนำเสนอเลย
ตุ้ยล่ะลูก
ครับผมเอาผมก็แล้วกันผมก็จะเป็นแบบ full denim อะไรเงี้ยคือผมว่ายีนมันง่ายมากสำหรับคนที่แบบอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะแต่งตัวไงก็คือใส่ยีนทั้งตัวไปเลยก็เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนการแต่งตัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็แฟชั่นแล้วการที่เราใส่ยีนทั้งตัวอะไรเงี้ย
และดูดีด้วยเห็นไหมครับทุกคน
อันนี้เป็นเหมือนลูกคุณหนูอะค่ะลูกคุณหนู
ถูกต้อง ลูกคุณหนูเหรอครับ
หรือยังไงเรามองว่าลุคไหนไม่ใช่คุณหนูหรือว่าเป็นยังไง
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นลุคแนวหล่อง่าย
อ่าลอง
หล่อง่าย
หล่อ
ง่าย
อันนี้ขออนุญาตพูดเองก่อนเลย
ง่าย
ครับผม นะครับผม
เออ
ซึ่งเลโก้คือเท่เท่
เท่ง่าย
ครับผมก็จะเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็น full denim ของของเลโก้จะเป็น half denim ครับผม เดี๋ยวเอาให้ดูข้าง
เออไปไหนแล้วล่ะเออ
นั่นรอง
ๆนิดเดียวนิด
ไปไหน
อันนั้นรองเท้าหรือว่า
เดียวพอ อะไรนะฮะ
รองเท้าหรือตึก
เออซ้อมเดินบนตึกมากกว่าครับผมใช่ครับผมอ่ะอยากแบบว่าสัมผัสบรรยากาศข้างบนด้วย เพราะว่าวันนี้
สูงเท่ากันเลย
เรียกได้ว่าแฟนคลับมาเยอะมากๆเลยหลากหลายชั้น แล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอพี่อ้ำด้วยครับผมก็เลยอยากบอกว่า
อุ้ย
ตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้เหมือนได้มาออกทั้งงานของสลันแล้วก็พัชราภากรุ๊ปเลยฮะ
โอ้ย
ใช่
เป็นไงบ้างคะพูดถึงพี่อ้ำเราแบบ
กำลังจะ
ตาม
กำลังจะมันอยู่เฟรมเดียวกันแล้ว
ติดตามมานานมากเลยเนาะเราสองคนก็รู้จักพี่อ้ำมาโดยตลอดครับผมแล้วก็แบบติดตามผลงานพี่เขามาโดยตลอดแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ถูกต้อง
นี่ปกติปกติแม่ผมอะครับแบบเวลามีมีงานอะไรเงี้ยเขาแค่จะมาส่งเฉยๆแล้วก็กลับอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้ทั้งแม่ทั้งแมวก็คืออยากมาดูพี่อ้ำด้วยครับผม
อยู่แถวนี้
แมวด้วยเหรอ
ใช่
ใช่อยู่แถวนี้
อยู่รอดูพี่อ้ำเลยครับตอนนี้ซื้อของปั๊มบัตรจอดรถเรียบร้อยครับผม
เออเลย
ใช่
อ่ะพี่ตุ้ยล่ะ
แสดงว่าตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้เจอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากกว่าลูกอีกครับผม
อ๋อ
อ่ะตุ้ยล่ะคะติดตามพี่อ้ำบ้างไหม
ครับ ก็ดีใจครับคือเราติดตามผลงานเขามาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบโหยังไม่เริ่มเต้นเลยครับตอนนั้นจนตอนนี้ก็
อ่า
ทำอาชีพเต้นแล้วนะครับก็
อ่า
ยังติดตามพี่อ้ำอยู่
และร้องเพลงได้ด้วยครับผม
ใช่ครับก็ดีใจที่จะได้เจอพี่อ้ำแล้วก็พี่ดีเจมะตูมด้วย
ถูกต้อง
อ่า
นะครับใช่
ครับผม
วันนี้มีโอกาสจะขอถ่ายรูปกับพี่อ้ำบ้างไหม
ถ้าถ้าพี่อ้ำให้เกียรติถ่ายรูปกับพวกเราดีกว่าเราก็อยากจะถ่าย
ใช
อ่
่
จริงๆอยากถ่ายกับทุกคนเลยนะครับ
า
ถ้าเขาสะดวกว่างก็อย่าไปขอถ่ายรูปก็ได้ครับผม
ใช่เพราะวันนี้เราแบบชุดเราสวยมากจริง
อ่า
อ่าบอกแฟนๆหน่อยว่าการมาร่วมงานสลันวันนี้เป็นไงบ้าง
ขายของ
ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาเปิดคอลเลกชันใหม่ของสลันวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จักสลันเยอะๆเพราะว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่โอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็
และยิ่งเป็นดีไซเนอร์ไทยด้วยครับผมก็อ่ยากสนับสนุนให้ทุกคนนะครับแบบได้ใช้เสื้อผ้าของคนไทยนะครับบอกเลยเลยว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม
ใช
อ่ะงานพวกเราบ้าง
งานเราอ่ะ
ครับผม
ปีหน้าได้ข่าวว่าแบบอูฟูอาฟามาก
อูฟูมากเลย
ตามอลังการ
โกหกครับล้อเล่นไม่มีหรอกหยอกเล่น
เฮ้ย
มีอยู่
มีครับผมบอกได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหน้า LYKN อยู่ตามโซเชียลแบบตลอดปีเลย
ใช
เออ
ครับผ่มแต่ว่าจะเริ่มเดือนไหนก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับ
ได้ข่าวว่าเตรียมโปรเจกต์ Around the World ด้วย
ใช่เป็นการทัวร์
ไหนพี่ตุ้ย
คือเป็นการทัวร์เราก็จะได้ไปเจอแฟนๆมากขึ้น
World เออ
นะครับผมใน
ใช่ถูกต้องครับผม
ไทยก็หลายๆเมืองหลายๆที่ที่แบบว่าอาจจะยังไม่เคยไปหรือที่ไหนเคยไปแล้วก็อยากไปอีกเพราะว่าครั้งนี้จะเป็น Dusk and Dawn ก็คือเป็นคอนเสิร์ตรอบใหม่ของเราที่จะพาไปให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแสดงที่ไทยไปแล้วสองรอบด้วยกันหมดด้วยแหละ
เออ
หาพูด
ตื่นเต้นเราเราเราซ้อมภาษาไปครบแล้วทั่วโลก
เขา
คือบอกเลยว่าแต่ละที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าได้เจอพวกเรานะครับก็อยากเจอทุกคนแล้วอยากให้ทุกคนมาเจอพวกเราเหมือนกัน
เออ เป็นไงบ้างกับศิลปิน RISER วงแรกที่ได้ World Tour
โอ้อะเป็นยังไงไหนพูดไปสิที่หมดด้วยสองวันโซเอาอีกว้ายตายแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต
ไม่ต้องบอกก่อน
RISER ด้วยเนี่ยไหนราขายไปหน่อยสิ
ต้องบอกว่าต้องเพราะว่าก็เพราะว่าแบบแฟนคลับทุกคนนะครับผม
เออ
อ่ะพูดถูก
ก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเออเราสามารถไปได้แล้วเรามี potential ที่จะสามารถแบบว่าไป captivate แบบแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างเงี้ยครับผม
Captivate
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่เพราะเราด้วยส่วนหนึ่งครับผมน่าจะเพราะแบบแฟนคลับที่แบบว่าแสดงตัวว่าแบบอยู่แต่ละมุมของโลกด้วยอะไรเงี้ยผมทำให้เรารู้สึกว่า จี เอ็ม เอ็ม แบบสามารถไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็ดีใจมากๆครับผมว่าพวกเราก็รู้สึกว่าเป็นเป้าหมายตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้วครับผมว่าอยากแบบเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ยครับผมใช่เที่ยวด้วยกันตอนนี้เริ่มยะเริ่มไม่แล้วฮะ
ถูกต้องเลย แต่เราบังคับอยู่แล้วครับเป็นแนวบังคับ
<laughs> เป็นไฟบังคับครับผมใช่
เออ สิ่งที่ต้องเตรียม
อ่า
คืออะไรบ้าง
ก็จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าดีๆที่เอ้ยสวยงามใส่
เฮ้ย
ใช
ได้หลาย
สบาย
่
สถานการณ์
ดี
ใช่เสื้อผ้าที่ว่า
เป็นยีนไหมหรืออะไรอย่างงี้
เป็นยีนก็ได้อะไร
หรืออะไร
สรันไหมส
อย่างงี้
ก็ได้
รันไหม
ซาลันนี่คืออันดับหนึ่ง
เอ้ยขายของ
โอ้ยขาย
ต้องมีหยิบไปด้วยแหละต้องมีหยิบ
เลิศ
ของ
ไปด้วย
ต้องมีหยิบไปด้วยไม่ว่าจะเป็น Airport Look หรือว่าเป็นชุดนอน
แอร์พอร์ต
บางทีเราไปต่างที่อากาศ
<laughs> ใส่ยีนนอนเหรอ
แอร์พอร์ตอ๋อ
เย็น
อ๋อ
ผ้าเขาดีมาก
เออ
กันหนาว
เลโก้
เออ
ได้ด้วย
เลโก้ใส่สลัดอาบน้ำครับปกติ
อ่า
ใช่
เอาสิ
เป็นการซักผ้าไปด้วยเพราะว่าใช่
อาบน้ำเลยเหรอ
<laughs>
ครับ
อย่ายอมเลยก็สู้
เออ
อะไรนะ
เอ้ยอย่ายอมอย่ายอม
ไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้บ้างครับปีหน้าน่าจะต้องใช้แรงเยอะ
คือ ใช่ใช่ใช่
เออ
นี่ขนาดปีนี้เขาโฆษณาตัวเองก่อนเลยว่าปี
ใช่
ว่า
นี้จะขายหล่อ
อ๋อ
อ่า
แล้วปีหน้า
ขายตลก
ก็ยังปีหน้าเริ่มจะคิดว่าจะกลับมาตลกแล้ว
เอ้ย
ใช่ปีนี้แบบ
มันเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ปีนี้ยังไม่ค่อยตลกมากเอาเอามาปีหน้าดีกว่าใช่
อ๋อ
ปีหน้าปอดรั่วกันแน่ครับทุกคน
ปอดรั่วกันแน่ระวัง
ปี
เออ
ออกซิเจนทะลุปอด
หน้าเลโก้ผมยาวไหมลูก
อะไรนะ
ผมยาวไหม
ยาวไหม
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
เอ้ย
ก็ถ้าเกิด Dusk and Dawn เราผมยาวไปแล้วการที่เราต้องไปโปรโมทเนี่ย
เออ เออ
ผมสั้น
อาจจะต้องลุกเอา
โอ้โห
เอาแล้วแต่โอกาส
ได้หมดเลย ได้หมดเลยก็แล้วแต่ความตื่นเต้นนะครับผมใช่ก็รอรอรอติดตามได้เลยครับผม
แต่ว่าปีหน้าเราก็ไม่ได้พักกันเลยใช่ไหมคะคิวคือแน่นเลย
ใช้คำว่าการไปเจอทุกคนคือการพักของพวกเรา
อ๋อ
แต่ต้องอย่าลืมเราต้องมีเสื้อผ้าดีๆไปด้วยในการพัก
โอ้ยขายของเก่งเกินแล้ว
ขายของ ขายของไว้ก่อนไม่รู้อะไรขายของไว้ก่อน
เออ
ครับผมไม่ก็ก็เรียกได้ว่าผมว่าเราได้น่าจะได้พักระหว่างทางอยู่แล้วครับผมในระหว่างการแสดงก็กว่าจะแสดงความเป็นจริงเราแสดงประมาณสองสามชั่วโมงนี่แหละครับเพราะเราเวลาที่เหลือเนี่ยเอาไปพักแล้วก็แบบไปเติมเต็มความสุขได้
โอ้ยเสียงดังด้วย
เออ
อยู่แล้วครับผม
แฟนๆเตอ inter fan ค่อนข้างคาดหวังกับโชว์ที่แบบเฮ้ยต้อง
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
จะได้เห็นน่ะ
ว้าวต้องแปลกตากว่าเดิมเราเราจะตอบสนองสิ่งนั้นไหม
คือเลโก้เนี่ยเตรียมไว้แล้ว
เอ้ย
เลโก้เตรียมมาเยอะมาก
<laughs> ก็คือโยเลย
โยนเลยแต่ว่าพูดไม่ได้ใช่ไหมน้อง
เสียดายมากเลยครับที่ไม่สามารถพูดได้ตรงนี้จริงๆ
น่าเสียดายจริง
โอ
แต่ก็รู้สึก้ว่าจะทำให้ดีเหมือนที่เอ่ออลิสทัวร์เนี่ยได้ไปทัวร์หลายๆที่ครับผม
อ่ะ อ่ะอ่ะที่เขา request เลยที่ไทยมันมีสลิงที่นู่นจะมีสลิงบ้างหรือเปล่า
ๆอ่ะยังไงสลิงพูดไปสิโชว์ผมไม่มีนะสลิง
<laughs> โอ้โหรอดเลยดิรอดเลยดิ
โยนแล้วโยนแล้ว
รอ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 
โอ้โห
เออ
รอ
เรากลัวความสูงไง
โยนก่อน
ใช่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 
เออ
ก็ถ้าตรงนู้นมีสลิงในต่างประเทศเราอาจจะพาไปแบบ
สไลเดอร์
เออหยิบสไลเดอร์ไปก็ได้ครับเพราะว่าเรามีสไลเดอร์ทิ้งตัวอยู่แล้วใน LYKN
ใช่ แน่นอนแน่นอน
เออ
พกไปพกไป
ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยหรือว่าพี่ฮงนะฮะอันนี้คือไฟบังคับเหมือนกัน
เออ เออ
ก็อาจจะได้เจอแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ มีการพูดคุยแหละเนาะว่าเราจะต้องหยิบอะไรไปบ้างให้มันแบบว่าเหมาะกับต่างประเทศเนี่ยครับ
คือถ้าสลิงไม่มีอาจจะมีสลันก่อน
อ๋อ
โอ้โห
ใช่
ตัวใหญ่อีกแล้ว
ได้หมดได้หมดวันนี้
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม
ขายของเก่ง
ขายของ
ได้ได้เป็นได้หมด
จะเอาหน้าตัวเองติดตรงนี้ได้ไหม
ได้ต้องมีหน้าตัวเองอยู่อย่างนี้แหละปีหน้าเจอกัน
ฝากด้วยนะครับตุ้ยเอ็กซ์ลันฮะ
โว้
ถ้ามีโอกาส
ย
เอาไปทั้งวงเลย
เออ
ก็คือแต่ละโชว์น่าจะไม่เหมือนกันป่ะคะหรือยังไงเอ่ย
ก
อยากให้เราลุ้นแล้วกันเนาะ
็ รอรอรอลุ้นดีกว่าครับผมเพราะว่ามันก็คือความพร้อมของพวกเราด้วยแบบใช่แต่ว่ารู้สึกว่า ตื่นเต้นแน่นอนครับผมเพราะทุกครั้งที่เราแบบได้มีโอกาสได้มาซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันจะมีความสนุกเกิดขึ้นตลอดเวลาครับผมใช่
อ่ะฝากถึงแฟนๆรอเจอกันได้เลย เริ่ม
เริ่ม
โอเคครับ ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับก็ฝากทัวร์ของ LYKN ด้วยนะครับผมก็เป็น Dusk and Dawn Tour เนาะก็ครั้งนี้บอกเลยว่าขนอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็
เลโก้ละจ๊ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ขอฝากทุกผลงานของ LYKN เลยครับตอนนี้ก็มากกว่า สิบสอง เพลงแล้วแต่ว่าเชื่อว่าปีหน้าน่าจะมากกว่า ยี่สิบ เพลงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า
ปล่อยอีกสิบเลย
แน่นอนครับว่าการเราจะมีคอนเสิร์ตได้อีกเนี่ยเราก็ต้องมีอัลบั้มอีกสักรอบหนึ่งครับผมใช่ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับคอยทั้งติดตามแล้วก็คอยทั้งเอ่อ
เอ้ย
support แล้วก็คอยติดตามเอ่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในตลอดการเดินทางของปีหน้าเลยนะครับไว้มาสนุกกันปีหน้าครับผมขอบคุณครับ
เย
เอ้ขอบคุณค่
เลิศเลยล่ะเลิศ
นะครับ
ะมองตรงนะคะที่เกิดหน่อย
มองตรงนะคะด้วย
ขออนุญาตรีตานะครับผม
เออหลีได้เลยลูกเออ